คนวันนี้เราก็จะมารีวิวโทรศัพท์นะคะ เป็นเครื่องแรกที่ฉันซื้อเองนะคะ เป็น iPhone จ้า iPhone 11 iPhone 11 เฉยๆนะ ฉันได้มาแล้วเธอแบบว่านานมาก คือฉันหมดกระเป๋าเลย คือแบบว่ามันเป็นเครื่องติดโปรนะจ๊ะแก ก็คือว่าฉันไม่ได้มีตังค์ไง ฉันก็แบบว่ามีเงินอยู่แค่10,000เดียว แต่เนี้ยมัน 12,000 12,490 บาท ฉันต้องไปขอยืมตังค์คนอื่นเขาอะแก 2,000 เนี่ย คือเงินเดือนนะมันจะออกวันที่ 5 ไง แต่โปรของมันน่ะก็คือหมดวันที่ 18 ของเมื่อวานนี้แก ฉันก็เลยต้องไปตามก่อนไหม ฉันก็เลยต้องขอยืมคนอื่นเขามาก่อน สุดยอดมาก แล้วก็คือแบบว่าได้มาเป็นสายชาร์จแก สายชาร์จแบบกิ้งกลองนิดนึงนะ แต่ว่าก็ของร้านนั่นแหละ แล้วมันเป็นสายชาร์จแบบว่า ยังไง เป็นสายชาร์จอะไรไม่รู้อ่ะ คือเราก็ไม่ได้ใช้ iPhone อยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ไหม เราก็งงว่าเป็นสายชาร์จแบบนี้ใช่ไหม เขาบอกว่าเราต้องซื้อหัวชาร์จเอง แกฉันน่ะตังค์ฉันยังไปยืมเขาเลย 2,000 ตังค์ก็ไม่พอแล้ว แล้วพอไปถึงหน้างาน 690 ค่ะ ต้องซื้อหัวชาร์จเองค่ะ ไม่ได้แถมมาให้นะจ๊ะ มีแต่แถมสายชาร์จมา ฉันก็ต้องซื้อเอง ก็คือขอยืมเขาอีก 690 บาทจ้า จุกๆไปเลยจ้า กับ iPhone 11 นะจ๊ะทุกคน ก็คือว่าโทรศัพท์เครื่องเนี้ยที่เราใช้ถ่ายเนี่ยก็คือมันแบบกระตุกมากเธอ ฉันก็เลยต้องซื้อแบบอันใหม่ แต่ว่าเนี้ยก็คือแบบไม่มีตังค์จริง คือแบบว่าอันเนี้ยก็คือยังไม่ลอก ฉันยังไม่ได้ซื้ออะไรมาใส่เลย ก็คือแบบว่าไม่มีตังค์ที่จะซื้อแล้ว คือฉันต้องรอวันที่ 5 เงินเดือนฉันออก ซึ่งฉันแบบว่าจะอยู่ยังไงให้มันครบเนี่ย ให้มันครบวันที่เงินเดือนฉันออก ฉันก็จะร้องไห้นะ คือแบบมันมีดราม่าอยู่นะแก แล้วเนี่ยโทรศัพท์ฉันอะแก คือฉันได้มาแล้ว แต่ฉันไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ทำงานได้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าฉันยังไม่ติดกันกระแทก ยังไม่ซื้อกรอบเลย เพราะว่าฉันไม่มีโทรศัพท์ที่จะซื้อกรอบแล้วนะแก คือแบบ เอาเถอะ ฉันจะทำไงดีกับชีวิต เศร้าใจนะก็จะมารีวิวให้ดูนะคะ ก็คือว่าอันนี้เป็นเครื่องติดโปรนะคะ เราจะต้องจ่าย 599 ปีหนึ่งแก ฉันก็คือเป็นหนี้เขาปีหนึ่งจ้า บ๊ายบายนะคะ ก็มารีวิวแค่นี้นะคะ ขอบคุณ 13 คนที่ติดตามเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเนี่ยเรามีโทรศัพท์นี้แล้วเราน่าจะแบบได้ใช้อันนี้อีกหลายอย่างที่เราซื้อมา เราก็คิดว่าเราอยากจะมาทำกับ YouTube ด้วย เผื่อมันจะช่วยแบบเรื่องถ่ายคมชัดหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยนะ เราก็เลยแบบตั้งใจที่จะซื้อมา เพราะว่าอาจจะเป็นการลงทุนของเราอีกขั้นหนึ่ง แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะมีคนดูเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่เราก็อยากจะลงทุนกับตรงนี้ เพราะว่าเราก็อยากทำ YouTube แล้วก็อยากให้มีคนติดตามเรานะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย